สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้เรามาเรียนรู้แนวทางดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้าเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราวันต่อวันเดินไปกับพระเยซูคริสต์ในพระธรรมโยบบทที่ 35 เอลิฮุสพูดเป็นครั้งที่ 3 กล่าวแก่โยบในเรื่องความยุติธรรมของพระเจ้าพระเจ้าไม่ลำเอียงไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดพระเจ้าทรงห่วงใยจิตวิญญาณที่มีอยู่ในตัวมนุษย์นะคะทรงให้ความยุติธรรมต่อมนุษย์ทุกคนเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะในมุมมองชีวิตของมนุษย์จากคำอภิปรายของเอลิฮุสพระเจ้าทรงห่วงใยมนุษย์จริงหรือไม่ เอลิฮุสตำหนิโยบที่ มั่นใจว่าตัวเอง ชอบธรรมนะคะในข้อที่1ถึงข้อที่5เอลิฮุสพูดต่อไปว่าท่านคิดว่านี่ยุติธรรมหรือที่ท่านพูดว่าข้าชอบธรรมแต่ต่อพระเจ้า ที่ท่านถามว่าข้าจะได้ประโยชน์อะไรข้าจะได้อะไรจากการไม่ทำบาปข้าพเจ้าจะตอบท่านกับมิตรสหายของท่านด้วยจงมองดู ท้องฟ้าเถิดดูเมฆซึ่งอยู่สูงกว่าท่านเอลิฮุสพูดต่อไป โต้แย้งคำ กล่าวของโยบที่ว่าคนชอบธรรมต้อง รับการทนทุกข์ทรมานเหมือนอย่างคนอาธรรมกระทำความชั่ว เอลิฮุสว่า โยบคิดว่านี่ยุติธรรมหรือที่โยบพูดว่าโยบชอบธรรมต่อพระเจ้าที่โยบถามว่าโยบจะได้ประโยชน์อะไร โยบจะได้อะไรจากการไม่กระทำความผิดบาปเอลิฮุสคิดว่า ไม่ยุติธรรมและไม่สอดคล้อง กับการที่โยบมีความคาดหวังให้พระเจ้าพิสูจน์ว่าโยบเป็นคนถูกต้องและโยบคิดว่าพระเจ้าไม่สนใจไม่ห่วงใยโยบเอลิฮุสแสดงความรู้สึกของท่านออกมาตอบโยบกับเพื่อนๆของโยบว่าจงมองดูท้องฟ้าดูเมฆซึ่งอยู่สูงกว่าท่านพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเนี่ยอยู่สูงเหนือมวลมนุษยชาติทั้งหมดนะคะ ก็เอลิฮุสเน้นถึงความพระเจ้าทรงสูงสุดและยิ่งใหญ่เรามาดูต่อไปในข้อที่6ถึงข้อที่8ถ้าท่านทำบาปท่านได้ทำอะไรที่กระทบกระเทือนพระองค์หรือถ้าการละเมิดของท่านทวีขึ้นท่านได้ทำอะไรพระองค์เล่าถ้าท่านเป็นคนชอบธรรมท่านถวายอะไรแก่พระองค์หรือพระองค์ทรง รับอะไรจากมือของท่านความอาธรรมของท่านก็เป็นอันตรายแก่ คนอย่างท่านและความชอบธรรมของท่านก็เป็นประโยชน์แก่มนุษย์เอลิฮุสโต้แย้งโยบเพราะ พระเจ้าทรงอยู่สูงเหนือกว่ามวลมนุษยชาติทั้งหมดนะคะถ้าโยบกระทำความผิดบาปโยบได้ทำอะไรที่กระทบกระเทือนต่อพระเจ้าและถ้าการละเมิดของโยบทวีมากขึ้นใช่ไหมคะโยบได้ทำอะไรให้พระเจ้า การกระทำของมนุษย์ไม่ว่าจะกระทำความดีหรือว่ากระทำความชั่วร้ายไม่ว่าจะเป็นประการใดก็ตามไม่มีทางกระทบกระเทือนพระลักษณะเนื้อแท้ของพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงมีพระลักษณะที่ บริสุทธิ์ชอบธรรมนะคะ ความบาปของมนุษย์ก็ไม่อาจจะทำให้พระเจ้าได้ คือไม่สามารถที่จะกระทบกระเทือนพระเจ้านะพูดง่ายๆถ้าโยบเป็นคนชอบธรรมโยบถวายอะไรแก่พระเจ้า หรือว่าพระเจ้าทรงรับอะไรจากมือของโยบความดีของโยบก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรให้กับพระเจ้า ความอธรรมของโยบก็เป็นอันตรายแก่ตัวของโยบเองอะถ้าโยบอธรรมใช่ไหมคะมันก็เข้าเนื้อตัวเองแบบนั้นน่ะโยบได้รับ ความทนทุกข์ทรมานก็เพราะความชั่วอธรรมของโยบเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์มาก พระเจ้าจะไม่ให้โยบได้รับความทุกข์ยากลำบากถ้าโยบไม่ใช่คนบาป คือเอลิฮุสก็ ย้ำโยบนะ ท่านต้องการให้โยบกลับใจอ่ะ แล้วท่านก็บอกว่าความชอบธรรมของโยบเป็นท่อพระพรของพระเจ้าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะก็คือถ้าโยบชอบธรรมใช่ไหมคะก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นท่อพระพรของพระเจ้าเรามาดูต่อไปข้อ9ถึงข้อที่11เหตุด้วยการถูกบีบบังคับ เป็นอันมาก เขาก็ร้องทุกข์เขาร้องขอความช่วยเหลือเนื่องด้วยแขนของผู้ทรงอำนาจแต่ไม่มีสักคนพูดว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างข้าผู้ประทานบทเพลงในยามค่ำคืนอยู่ที่ไหน ผู้ทรงสอนเรามากกว่าสอนสัตว์ในแผ่นดินโลกและทรงทำให้เรามีปัญญากว่านกบนฟ้า เอลิฮุสมีมุมมองชีวิตของมนุษย์ คนส่วนมากนะคะจะร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากเนี่ย เมื่อคนหรือว่าเมื่อ เขาถูกคนอื่นมากระทำก็คือผู้มีอำนาจก็คนอื่นอาจจะมาถูก บีบบังคับเขาอ่ะเขาก็จะร้องทุกข์ ขอร้องขอวิงวอนขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าให้หลุดพ้นจากคนมีอำนาจคนมีอิทธิพลที่กดขี่ข่มเหงเขาค่ะแต่ เมื่อในยามที่ปกติใช่ไหมคะก็คนส่วนมากก็จะละทิ้งพระเจ้าก็เมื่อมีความสุขเขาก็ทิ้งพระเจ้าทั้งๆที่พระเจ้าทรง เมตตากรุณาแก่เขามากมายนะคะพระเจ้าจึงไม่ตอบคำอธิษฐานของคนเช่นนี้เอลิฮุสว่าชีวิตของโยบก็เช่นเดียวกันนะคะ โยบอธิษฐานร้องขอความช่วยเหลือเมื่อโยบต้องตก ทุกข์ทรมาน โดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรดูเหมือนโยบไม่เคยไว้วางใจในความยุติธรรมและความดีงามของพระเจ้าผู้ทรงสร้างโยบนะคะพระเจ้าก็คือไม่มีมนุษย์สักคนพูดว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างข้าผู้ประทานบทเพลงในยามค่ำคืนพระเจ้า ผู้ทรงประทานความชื่นชมยินดีอยู่ที่ไหนในความเป็นจริงพระเจ้าทรงพระคุณลงมาหามนุษย์นะคะด้วยความรักมั่นคงนิรันดร์ที่ทรงมีต่อมนุษย์พระเจ้าทรงสอนมนุษย์ เรานะคะมากกว่าสอนสัตว์ในแผ่นดินโลกอ่ะมนุษย์ถึงมีความฉลาดกว่าสัตว์และพระเจ้าทรงประทานให้มนุษย์ เรามีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดมากกว่านกบินไปมาบนท้องฟ้านะคะ ปัจจุบันเราก็บินได้รวดเร็วกว่านกอีกนั่งเครื่องบิน <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าก็ ประทานสติปัญญาให้มนุษย์นั่งเครื่องบินเราก็บินไปท้องฟ้าไปได้ทั่วโลกนะคะมนุษย์ก็ได้รับสติปัญญาโดยพระคุณของพระเจ้าเรามาดูต่อไปในข้อที่12ถึงข้อที่13เขาร้องทุกข์ณที่นั่นแต่พระองค์ไม่ได้ทรงตอบ เนื่องจากความเย่อหยิ่งของคนชั่วแน่ละพระเจ้าไม่ได้ทรงฟังเสียงลมๆแล้งๆและองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ก็ไม่ได้ใส่พระทัยเสียงนั้น มนุษย์ร้องทุกข์แต่พระเจ้าไม่ฟังพระเจ้าไม่ตอบเนื่องจากความเย่อหยิ่งของคนชั่วอธรรมเป็นความล้มเหลวของเขาเองนะคะพระเจ้าไม่ทรงฟังเสียงลมๆแล้งๆและองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ไม่ได้ใส่พระทัยเสียงนั้นก็เอลิฮุส ว่าตัวของโยบเองอ่ะเป็นคนเย่อหยิ่งนะคะท่านก็เปรียบเทียบว่าเช่นเดียวกับคน ชั่วอธรรม โยบจึงไม่ได้รับคำตอบจากพระเจ้านะคะเรามาดูต่อไปในข้อที่14ถึงข้อที่16และยิ่งน้อยกว่านั้นสักเท่าใดเมื่อท่านว่าท่านไม่เห็นพระองค์ และเมื่อว่าคดีนั้นก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์และท่านคอยพระองค์อยู่บัดนี้เพราะพระพิโรธของพระองค์มิได้ลงโทษและพระองค์มิได้สนพระทัยการละเมิดแม้แต่น้อยฉะนั้นโยบจึงอ้าปากพูดคำลมๆแล้งๆและทวีคำพูดโดยปราศจากความรู้เอลิฮุสว่า จะยิ่งน้อยกว่านั้นสักเท่าใดเมื่อโยบ บอกว่าใช่ไหมคะโยบไม่เห็นพระเจ้าและคดีของโยบอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและโยบเองก็รอคอยพระเจ้าอยู่โยบเรียกร้องให้พระเจ้ามาปรากฏให้โยบเห็นเนี่ย และโยบว่าโยบเป็นคนถูกใช่ไหมคะก็เรียกร้องให้พระเจ้าให้ความยุติธรรม ว่าท่านไม่ผิด พระเจ้า เอลิฮุสก็พูดให้ฟังนะพระเจ้าก็คงยิ่งไม่ตอบโยบใหญ่อะก็คือคำอธิษฐานของโยบพระเจ้าไม่ฟังเพราะโยบไม่ได้ทูลขออย่างถูกต้องเพราะพระพิโรธของพระเจ้าไม่ได้ลงโทษคนชั่วอธรรม คือโยบถูก คนมาขโมยที่ไอ สัตว์เลี้ยงของพวกเขาใช่ไหมคะแล้วก็ฆ่า คนใช้ของเขาอ่ะโยบก็ไม่เห็นว่าพระเจ้ามาลงโทษพวกเขาอ่ะโยบไม่เห็นพระเจ้าทรงลงโทษมนุษย์ที่มีจิตใจแข็งกระด้างใช่ไหมคะก็ นำความเดือดร้อนให้กับคนอื่น พระเจ้าไม่สนพระทัยการละเมิดแม้แต่เล็กน้อยเนี่ย ก็คือโยบเป็นคนใจร้อนนะท่านก็ใจร้อนหุนหันพลันแล่นโดยที่คือความร้อนใช่ไหมคะใจร้อนทำให้ท่านใช้อารมณ์ความรู้สึกอ่ะ อ้าปากบ่นพูดออกมา เอลิฮูสก็บอกว่าเป็นคำพูดที่เป็นลมๆแล้งๆแบบนั้นนะคะ และทวีคำพูดด้วยปราศจากความรู้เอลิฮูสว่าโยบพูดมาก บ่น ต่อว่าพระเจ้านะคะในเรื่องความยุติธรรมของพระเจ้าและเรื่องที่พระเจ้าทรงเงียบเฉยคำพูดบ่นของโยบจึงเป็นคำพูดที่ไร้สาระไม่มีความหมายซึ่งเป็นการแสดงพฤติกรรมของโยบที่ออกมาอย่างไม่ถูกต้องไม่สมควรที่จะทำ แต่เนื่องจากเกิดจากโยบที่คือการกระทำของโยบเกิดจากการที่โยบมีความเข้าใจจำกัดมีความคิดจำกัดนะคะพระธรรมโยบแนะนำสั่งสอนเราพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงห่วงใยมนุษย์หรือไม่นะคะในบทนี้เอลิฮุสยืนยันในความยุติธรรมของพระเจ้า ท่านตำหนิโยบที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกหุนหันพลันแล่น พูดมากต่อว่าพระเจ้าซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมาไม่ถูกไม่ควรนะคะ เกิดจากการที่โยบมีความเข้าใจจำกัด ปัจจุบันเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่พระคริสตธรรมคัมภีร์บันทึกบอกเราไว้อย่างชัดเจนในความเป็นจริงพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงห่วงใยมนุษย์นะคะเพราะมนุษย์เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าจิตวิญญาณที่มีอยู่ในมนุษย์เป็นลมปราณของพระเจ้าเที่ยงแท้พระเจ้าทรงหวงแหนนะคะทรงหวงแหนจิตวิญญาณของพระองค์ในพระธรรมสดุดีบทที่ 8 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 กล่าวว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าที่พระองค์ทรงห่วงใยเขาพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียวและทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้เขาพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระลักษณะพระฉายาของพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระเจ้าหรือว่าทูตสวรรค์เพียงเล็กน้อยนะคะมนุษย์มีคุณค่ามากสำหรับพระเจ้าพระเจ้าทรงประทานศักดิ์ศรีและ มีอำนาจให้ มนุษย์ปกครองดูแลโลกใบนี้นะคะแต่เนื่องจาก ธรรมชาติบาปที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิดทำให้มนุษย์สูญเสียพระลักษณะพระฉายาของพระเจ้าเที่ยงแท้ไปนะคะมนุษย์จึงมีความสับสนแล้วก็วุ่นวายในใจเหมือนกับโยบมีความร้อนใจอยู่อย่างเงี้ยก็คือ ธรรมชาติบาปที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิดทำให้โยบบ่นต่อพระเจ้านะคะเราเห็นตัวอย่าง ในชีวิตของโยบท่านเกิดในพันธสัญญาเดิมนะคะตอนนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้เสด็จลงมาโยบไม่มีพระคริสตธรรมคัมภีร์ไว้เฝ้าเดี่ยวส่วนตัวเหมือนเราในปัจจุบันนะคะถึงแม้ว่าโยบเป็นคนชอบธรรม ในสายพระเนตรพระเจ้าพระเจ้าเห็นโยบเป็นคนชอบธรรมใช่ไหมคะแต่เมื่อโยบถูกทดลองทดสอบทำให้ท่านมีความหวั่นไหวและท่านเองก็มีความสับสนสงสัยพระเจ้าเที่ยงแท้นะคะ ท่านคิดว่าพระเจ้าทรงเงียบไม่มีความห่วงใยท่านเลยในความเป็นจริงพระเจ้าทรงเฝ้ามองดูโยบตลอดเวลาพระเจ้าทรงมีความรักมั่นคงนิรันดร์พระเจ้าทรงชอบธรรมและยุติธรรมทรงห่วงใยเอ็นดูสงสารมนุษย์นะคะพระเจ้าทรงรักเราสงสารเรานะคะให้เรามั่นใจในพระเจ้าอาจารย์เปาโลแนะนำสั่งสอนเราในพระธรรมโรมบทที่5ข้อ8ถึงข้อ9กล่าวว่าแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ สิ้นพระชนม์เพื่อเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นเราจะพ้นจากพระพิโรธของพระเจ้าโดยพระองค์ พระเจ้าทรงรักห่วงใยจิตวิญญาณที่มีอยู่ในมนุษย์ พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตของมนุษย์นะคะ ในขณะที่เราเป็นคนบาปอยู่ พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราก่อน ทรงเสด็จมาหาเรานะคะ พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์มาหามนุษย์เข้ามาในโลกรับสภาพเป็นมนุษย์ก็คือพระบุตรพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ทรงกระทำพระราชกิจจนสำเร็จสมบูรณ์ให้กับมนุษย์เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนในวันที่3ทรงเป็นขึ้นจากความตายและเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระโลหิตประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทรงมีฤทธิ์อำนาจชำระเราให้เป็นผู้ชอบธรรมนะคะ เราเป็นผู้ชอบธรรม พระองค์ทรงนำเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเที่ยงแท้ ให้กลับมามีพระลักษณะพระฉายาของพระเจ้า ปรากฏขึ้นมาใหม่ในชีวิตของเรานะคะ ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็จะมีผลของพระวิญญาณออกมา เราก็จะพ้น จาก พระพิโรธของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราเห็นตัวอย่างชีวิตของโยบเมื่อโยบต้องทนทุกข์ทรมานใช่ไหมคะ ท่านเองไม่รู้สาเหตุ ว่าเป็นเพราะอะไร เอลิฮุสอภิปรายว่าโยบบ่นพูดมากต่อว่าพระเจ้าเหมือน กับว่าโยบไม่เคยมีความไว้วางใจในความยุติธรรมและความดีงามของพระเจ้าผู้ทรงสร้างโยบ ชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราไม่ควรบ่นต่อว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่ให้มีความไว้วางใจในพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์นะคะ ให้ไว้วางใจในพระเยซูคริสต์ ในทุกๆสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราน่ะ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ให้ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกๆกรณีนะคะ พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงประเสริฐแสนดีงาม ทรงสัตย์ซื่อรักษาพระสัญญา พระองค์ ไม่ทรงให้เราถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้นะคะ อาจารย์เปาโลแนะนำสั่งสอนเราในพระธรรม1โครินธ์บทที่10ข้อ13ว่า ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลายนอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลองพระองค์ทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ พระเจ้าทรงเป็นผู้อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นในชีวิตของเรานะคะ เพื่อทดลองทดสอบความเชื่อแท้จริงของเรา และทรงให้เกิดขึ้นกับคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มี ผู้เชื่อในอดีตหลายคนนะคะ สอบผ่านไปแล้ว และในปัจจุบันก็มีหลายคนนะคะ ที่กำลังเผชิญเหมือนกันเราก็เผชิญทุกคนก็เผชิญเหมือนกันทุกคนนะคะ เมื่อพระเจ้าทรงทดลองทดสอบ พระเจ้าเที่ยงแท้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์นะคะ พระเจ้าจะไม่ทรงให้เรา ต้องถูกทดลองเกินกว่าที่เราจะทนได้ และเมื่อเราถูกทดลองทดสอบ พระเจ้าทรงให้เรามีทางออก เราก็จะมีทางออกหลายๆทาง พระเจ้าให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกตัดสินใจ แต่ละทางพระเจ้าก็มีวิธีการของพระองค์ เมื่อเรา พระเจ้าทรงประทานทางออกให้แก่เรานะใช่ไหมคะเพื่อเราจะมีกำลังทนได้พระเจ้าทรงเปิดเผยแก่เราทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะพระผู้ช่วยเพื่อช่วยเราให้ได้รับชัยชนะเราก็จะสามารถสอบผ่านไปได้ด้วยดีใน ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงของชีวิตของเรานะคะล้มลุกคลุกคลานพระเจ้าก็ทรงดึงเราลุกขึ้นมาเดินไปต่อนะพระเจ้าทรงประสงค์เพื่อ หล่อหลอมขัดเกลาเรานะคะให้เราสะอาดบริสุทธิ์ พระเจ้าทรงประสงค์ฝึกฝนเราด้วยฝึกฝนชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราให้เราเข้มแข็งหนักแน่นในความทุกข์ยากลำบากซึ่งเป็นโอกาสที่ส่งผลอันดีต่อชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเป็นประโยชน์ต่อเราเข้าใกล้ชิดติดสนิทพึ่งพาพระเจ้าเที่ยงแท้มากยิ่งขึ้นในยามทุกข์ยากลำบากนะคะทำให้เรามีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้าเที่ยงแท้เราก็จะเผชิญจริงๆอ่ะเราก็มีประสบการณ์กับพระเจ้าจริงๆพระเจ้าทรงเตรียม เป็นผู้จัดเตรียมให้เรานะคะให้เราพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้ชี้แนะนำสั่งสอนให้เรามีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตไปกับพระเยซูคริสต์ในวันต่อวัน พระองค์ทรงประทานให้เรามีความหวังใจนะคะเราก็จะมีความอดทนบากบั่น รอคอยความช่วยเหลือช่วยกู้จากพระเจ้าพระเจ้าทรงห่วงใยจิตวิญญาณและทรงห่วงใยจิตวิญญาณ ของเราและก็ของมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะพระเจ้าทรงประสงค์ให้ชีวิตของเราเป็นท่อพระพรของพระเจ้าเพื่อเราสามารถที่จะปลอบโยนผู้อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราเห็นผู้อื่นมีความทุกข์ยากลำบากเหมือนกับเราใช่ไหมคะเราก็หนุนใจเขาปลอบโยนเขานะคะนำเขาให้เข้ามาหาพระเยซูคริสต์และเราเองเราควรจะสำรวจท่าทีแรงจูงใจของเราภายในจิตใจภายในความคิดของเราเราเอง เราต้องสำรวจอยู่เสมอนะคะรักษาท่าทีให้ถูกต้อง มีความจงรักภักดีสัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้าที่แท้ตลอดเวลาเพราะว่าในความทุกข์ยากลำบากบางคนที่มีความเชื่อแล้วนะคะเมื่อถูกทดลองทดสอบสอบไม่ผ่าน กลับกลายเป็นคนที่มีจิตใจแข็งกระด้างไปเลยก็มีนะคะบางคนกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวไปเลยเอาตัวเป็นศูนย์กลางและปฏิเสธพระเจ้าเที่ยงแท้บางคนปฏิเสธความเชื่อไม่ยอมรับความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงสามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องที่เลวร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้ พระเจ้าทรงสามารถกระทำได้ในทุกๆสิ่งขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรน้องๆในทุกๆย่างก้าวค่ะ
สรุปเป็นพยานส่วนตัวค่ะ ขอขอบคุณพระธรรม โยบบทที่35ที่พี่ได้อ่านและอธิบายไปทั้งหมดแล้ว อันนี้พรก็ขอหนุนใจเนาะเป็นประสบการณ์กับตัวเองว่า อย่างที่พี่เพชรพูดแล้วว่า ให้เราเชื่อระวางใจพระเยซู ในทุกๆเรื่องว่า พระเจ้า ห่วงใยมนุษย์เสมอ เพราะว่าพระเจ้าท่าน
ใช่ค่ะ
เป็นผู้สร้างมนุษย์ เพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่รู้ ซึ้งถึงความรักของพระเจ้าได้ว่า พระองค์มีความรักต่อเรามากเพียงใด
ค่ะ
พระเจ้าจะ พยายามที่พยุงแล้วก็ รัก คนของพระเจ้า อยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ผิดไปหรือ ทำอะไรที่ไม่ดีอย่างที่พี่เพชรพูดไปว่า พระเจ้าจะ ตีสอนเรา แล้วก็พระเจ้าก็รู้ว่าอะไร เราจะได้แค่ไหน
ค่ะ
อันนี้ พรคิดว่า ทุกคนมีประสบการณ์ตรงนี้ แม้แต่พรเองพรก็มี แต่ว่า พรจะ มีอยู่ว่า ไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นพรจะไม่โทษพระเจ้า แล้วก็ไม่ได้ สงสัยอะไรเลย พรก็จะแบบรู้ว่าจุดนี้คือพระเจ้าให้เราแบบนี้
อืม
เราไปทำอะไรผิด หรือเราไปทำอะไรไม่ดี หรือไปทำ อะไร ผิดต่อ พระเจ้าหรือเปล่า เราต้องนึกดูเอง แล้วก็ทบทวนดูให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่ามัวไปโทษคนนู้นคนนี้แล้วโทษแม้กระทั่งพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมต้องเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีคนแบบนี้เยอะ แต่ สำหรับส่วนตัวพอแล้วพรไม่คิดว่าเป็น พูดง่ายๆก็คือไม่ทรงโทษพระเจ้าอะค่ะ
ค่ะ
เพราะพระเจ้าไม่เคยคิดร้ายกับเราอยู่แล้ว
อือฮึ
แต่สิ่งที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรานั้น ก็เพราะว่าพระเจ้าต้องการเตือนเราแล้วก็ตีสอนเรา ให้เรามี ความคิดที่ดีแล้วก็
ค่ะ
ความเชื่อความสนิทสนมกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เอาความคิดของตัวเองมาทำทุกๆอย่าง และพอเกิดปัญหามาก็จะไปลงโทษพระเจ้า อันนี้พรก็มีประสบการณ์ตัวเองนะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้า แล้วก็ทรงทูลร้อง อธิษฐาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ เกิดอยู่กับเรา
ค่ะ
อันนี้พรก็มีความเชื่อว่า ในเมื่อพระเจ้ารักมนุษย์ แล้วพระคัมภีร์ก็เขียนไว้ทุกอย่าง พระเจ้าไม่มีทำอะไรที่ทำให้มนุษย์ มีความทุกข์หรือยุ่งยากเลย
อืม
แต่จริงๆแล้วมนุษย์เป็นผู้กระทำเอง แต่บางครั้งพอรู้จักพระเจ้าพูดง่ายๆก็คือไปเป็นคริสเตียนก็ยังจะไปลงโทษพระเจ้าอีก อันนี้ก็ พรก็คิดว่า เราไม่สมควรที่จะไป โทษพระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่พรก็ขอขอบคุณพระเจ้าเนาะ
ค่ะ
พรรู้ว่าพระเจ้ารัก เราทุกคนอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
ไม่เคยทอดทิ้งเรา ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไร พระเจ้าก็อยู่เคียงข้างเราเสมอเพราะว่า อย่างที่ง่ายๆที่บทถามว่าพระเจ้าทรงห่วงใยมนุษย์จริงหรือไม่
อืม
อันนี้พรขอตอบว่าจริง แล้วพระเจ้า
<laughs>
<laughs> ก็ขอขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับ พระธรรมโยบบทที่35ก็ขอขอบคุณพี่เพชรด้วยค่ะที่อ่านพระคัมภีร์และบรรยายให้ทุกคนเข้าใจ อาเมนค่ะขอบคุณพระเจ้า
พระเจ้าอวยพระพร
อวยพรค่ะ ลูกขออธิษฐานพระองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ และความห่วงใยของพระองค์ที่มีต่อพวกเราทุกคน และขอขอบคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่พวกเรานั้นจะได้เรียนรู้ และขอขอบคุณทุกๆกรณีไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าองค์นั้นทรงรักและทรงเป็นห่วงพวกเราเสมอ ขอขอบคุณและสรรเสริญและอธิษฐานด้วยพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ
สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าข้าพงษ์ทั้งหลายขอสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงห่วงใยชีวิตและจิตวิญญาณของข้าพงษ์หลายขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเรียกและเลือกข้าพงษ์หลายให้เป็นลูกสุดที่รักของพระองค์ข้าแต่พระบิดามีสิ่งใดที่เป็นความบาปในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงโปรดชำระให้หมดสิ้นในพระโลหิตประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ไม้กางเขนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงโปรดจงโปรดนำข้าพงษ์หลายด้วยวิธีการของพระองค์และเวลาของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตานำพาชีวิตครอบครัวของข้าพงษ์หลายลูกหลานของข้าพงษ์หลายทั้งญาติพ่อแม่พี่น้องของข้าพงษ์หลายไม่ว่าเขาจะกระทำสิ่งใดขอพระองค์ทรงเมตตานำพาขอให้ พ้นจากการ ถูกล่อลวงขอให้พระองค์ทรงประทานความเชื่อความรักความ หวังใจให้แก่ข้าพงษ์หลายที่ข้าพงษ์หลายนั้นจะดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ร่มพระคุณความรักของพระองค์โปรดประทานสติปัญญาให้แก่ข้าพงษ์หลายในการดำเนินชีวิตไปกับพระองค์ในวันต่อวันให้มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดไหวพริบปฏิภาณความสุขุมความละเอียดรอบคอบในการดำเนินชีวิตในการทำงานและในการดูแลลูกๆดูแลครอบครัวดูแลสามีข้าแต่พระบิดาทรงเมตตานำพาโปรดประทานสติปัญญาให้แก่เด็กๆในการเล่าเรียนที่เขาจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในการเรียนและสามารถที่จะสอบผ่านได้ด้วยคะแนนดีขอพระองค์ได้รับเกียรติในชีวิตของข้าพระองค์หลายฝากสารพัดทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
เมื่อจิตใจข้า เราปวดร้อนเหลือทน จะร้องเพลงไพเราะไม่ ได้ เมื่อภาระถมทับดวงใจต้องระทม พระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้า เศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้าใจกลางคืนเมื่อยล้ากายข้ารู้พระองค์ทรงห่วง เมื่อใจ มืดมัวเกิดความกลัวหนักหนา มีภัยพิบัติรอบตัวข้า เมื่อสว่างกลางวัน กลับกลายเป็น กลางคืน พระเยซู ทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้าเศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้าใจกลางคืนเมื่อยล้ากายข้ารู้พระองค์ทรงห่วง เมื่อผู้ที่รักต้องอำลาจากโลกจิตใจของข้าแสนเศร้าโศก ใจข้าจวนจะแตกทรวงอกจวนจะแยกพระเยซูทรงห่วงข้าหรือไม่ พระองค์ทรงห่วง พระองค์ทรงห่วง เมื่อข้าเศร้าพระองค์ทรงห่วง กลางวันอ่อนล้าใจกลางคืนเมื่อยล้ากายข้ารู้ พระองค์ทรงห่วง